มาแม่
เตรียมอีกแล้วพี่น้อง สบายดีพี่น้อง เตรียมอาหารอีกแล้ว เตรียมอาหารอีกแล้ว แต่ละมื้อบ่เฮ็ดหยัง ซุมนี่มีแต่กินกับกิน หาแต่แนวกินเนาะสู
เฮาสิไปหาใส่เบ็ดกบ
ย้อยมาลูกหล่า ไปใส่เบ็ดกบไส เออ มื้อแลงก็สิให้บ่าวชินไปหาใส่ก่อน
เวียกบ่มี กินอย่างเดียว
บ่สู เออ ซะไปอยู่นำน้อง ไปอยู่นำน้องไปลูก ม่วนอยู่สูมาอยู่นี่ บ่ กูสิถามความรู้สึกสู ฮะ เอ้า ตอบกูมาได้แม
บ่จักเลย
อ้าว
มีแต่กิน
สูเฮ็ดหยังอยู่ <laughs> เฮ็ดนี่ก็เฮ็ดพี่น้องเอ้ย เวลาเฮ็ดก็เฮ็ด เวลากินก็กิน
เวลากินก็มื้อหนึ่งสามสี่อย่าง
<coughs> ซ่อยกันเฮ็ด
วานนี้ก็เป็ด
ถ้วยบ่วงก็กินแล้วก็ซ่อยกันล้าง
วานนี้เป็ดสองโต มามื้อนี้ไก่อีกแล้ว
ไก่นี่สิเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นพี่น้อง คิดอยากนะ ก็เลยให้แม่มินนี่มาเฮ็ดน้ำข้าวปุ้น แต่คนเฮ็ดน่ะยังอยู่บ้านปัง ให้เด็กๆ เตรียมของไว้ถ่า น้ำไก่มันก็สิแซ่บกว่าน้ำปลาอีกเนาะ
อุ๊ย
ไก่บ้าน ออกดีขนมันน่ะ โตโน่ว่าม่วน ทิวว่าบ่จัก ทิวว่าบ่จักม่วนเป็นจั่งใด มาอยู่นี่มันบ่ได้
กินดุโพดเลย
โอ้ ลุงมันจนสั่นคอ ห้าวอีหยังนี่เนาะโน่ ปานนี้ยุดินเมื่อยเมื่อยว่าซั่น ที่แท้ไขมันมันออก
ช่วงเฮามาแต่กี้นั่นโอ้โห อยู่ผมตา
เดี๋ยวนี้ ห้วย มึงบ่ 80 เลยติเดี๋ยวนี้
ช่วงเฮามาแต่กี้น้ำหนักเฮาลงแฮงอีหลีช่วง
โตโน่ก็มาแรกๆ น้อยๆ ดำๆ มาเฮ็ดสวนนำลุง เดี๋ยวนี้ ห้วย มันสูงท่วมเฮาแล้วพี่น้องเอ้ย
อ้วนบ่มาซื่อๆ จ้ะ
กูมาเดี๋ยวกูมา
ปีนี้สูก็ได้เฮ็ดสวนคือเก่าหั้นแหล้ว
กูมาเดี๋ยวกูไปสั่นบักไฮโลอยู่ในกกม่วงนี่
มึงบ่ได้ปลูกหมากข้าวโพดนำซุมกู
บ่นะ กูบ่ได้มา
ปีนี้ก็สิเฮ็ดคือเก่านั่นแหละ
ตอนนั้นกูยังบ่จักส่ำนุ ตอนนั้นกูยัง
มึงมาเฮ็ดจั่งใดมึงจั่งมาฮู้จัก บ่าวทิว
ฮะ
กูสิถามสูบัด มึงคือมาฮู้จัก
บักกะโดดปลูกข้าวมา
ไผบักกะโดดปลูก
บักเย็น
เบี้ย มามื้อแรกเฮาก็แล่น
อย่าดัง อย่าเว้าดัง น้องสิตื่น
มาซื้อแป้งนัวเลย
มามื้อแรกเฮาแล่นอ้อมเฮือนทางที่เขียว
แล่นอ้อมเฮือนเฮ็ดหยัง หากอยู่เฮือนมึงกับอันอยู่ในนี้โตใดม่วนอะ
อยู่เฮือนมีแต่ไปหาเลาะนอน
อยู่เฮือนมันไปหาเลาะอยู่นี่บ่ได้เลาะได้พี่น้อง
อยู่เฮือนก็ได้ใช้เบ็ดเฮาน่ะ
อยู่เฮือนโตโน่ใส่เบ็ดอยู่เฮือนบักทิวไปเลาะอ้าว อยู่นี่บ่ได้เลาะ
กดหลายวะ
เอ้ยกดหลายนะพี่น้องอยู่นำซุมเฮาเนาะ สมมุติเป็นนั่นเป็นนี่เด้ซะสู คันไปไสมาไสก็ต้องบอกแม่นแต่ว่า
อยู่เฮือนตามใจเลย
ก็เออ อีร้อยนายไก่ออกแหน่
ห่วย
คันสิไป
อยากนอนเฮ็ดจะได้ก็ได้
คันอยากเมือเรือนก็บอกแบบว่าเฮาซุมเฮาสิได้รู้หั้นเด้ว่า เขาไปไสมาไสหั้นเด้
ห่วยนอนก็ลงไป
อยู่เฮือนตามใจอยู่เลยเฮา สิไปบอกไผ
เอออยู่นี่บ่ได้แหละสิไปไสมาไสต้องได้บอก เพราะว่า
ช่วงสงกรานต์นะ
สมมุติ เขาไปรถล้มบ่อยู่หั้นอยู่นี่เด้ เพิ่นสิโทษซุมเฮาเด้อบาดนี้เนาะโตโน่แม่นแล้วว่าทิวละซาเว้านี่
ที่มึงแพ้
ช่วงสงกรานต์นะ
ก็ต้องรู้แหละเฮ้ยว่าไปไสมาไส
ไป สงกรานต์เนี่ยแถวขายของก็ไปทั่วเบิด
ปีนี้มึงคือสิบ่ได้ไปไส
จ้ะ
เผามันก็โพดเนาะโตโน่
ไปปีหน้าพุ่นแหละ
ที่มึงแล้วหมดหัวมา
ที่กูบ้าบ่หนูเดือนสองนี่กูก็ไปแล้ว
มึงสิไปไสเดือนสอง
ไปหาเฮ็ดงาน
เออโตโน่บ่ไปบ่ ฮะ
เขาสิไปเฮ็ดงานอยู่บ่อนเก่าเรา ไปอันนั้นอ้อยเดือนละ9,000
ชวนบ่าวซินนี่เด้อ เสียบ่าวซินไปคือกันแหละ พอได้นม
เฮาน่ะไปนำรถ
พอได้นมลูก ลูกก็กินนมเก่ง
เขาบ่ได้จ่ายเลยเดะเขาเมี้ยนให้เป็นเงินก้อนให้ได้
ฮ้วยบ่จ่ายได้สิได้เงินมาให้ลูกกิน
เบิด
เดือน6 9,000บักก่อน
เดือนละ9,000ก็วันละ300
กินอยู่เจ้าของเบิดหรือว่ากินอยู่นำเขาเจ้า
เฮาน่ะกินอยู่นำเขาหั่นน่ะแผนกตัดน่ะกินอยู่นำเขา เฮ้ยบ่แม่นแผนกตัดน่ะ
อ้อยบ่เดะน่ะ
เออ
อยู่ไส
อยู่ดีๆภาคบ้านนั้นท่าโพนั่นแหละ
ลาวหั้นนี้
เนี่ย
ท่าโพ
ท่าโพเท่านี้
นี่อยู่ในลาวนี่บ่
บ่ได้อยู่ไทยขวมไป
เอออยู่ฝั่งทางนั้น
หากบ่ได้เฮ็ดบัตรดอก
แล้ว
อ้ออยู่นอกสนุมานบ่ได้อ้อ หากไปอยู่นั่นสนุมานน่ะมี Wi-Fi เล่นไปอยู่สนุมาน
ร่วม ไปแบก
ฮะ
ไปเฮ็ดเวียกหนักฉีดยามันสิบ่ตุ้ยซะบ่บ่าวซิน เข้ากับยาบ่ได้อีกเดะ
เฮ็ดบ่ได้ดอก
สิไปเฮ็ดเวียกกัน เฮ็ดพวกยมพวกยานี่บ่ได้อีกซินนี่โอ้ เมื่อย หัวใจเต้นช้าอีกตุ้ยอีกแล้วฮ้วย
บ่ได้ยาดอก ไปนำรถครับ ช่วงเราไปตอนแรกเราก็บ่เป็นเนาะ
อ้อยช่วงเฮา
ไปตอนแรกน่ะบ่เป็นหยังเลย
ปลูกของแน่เนาะไอ้โน่เนาะตัดกกข้าวซุมเฮาก็เริ่มเนาะไอ้โน่ บ่ได้ไปไสแล้วเฮ้ย
พอดีเกี่ยวข้าวเละเอาซาว
เกี่ยวข้าวแล้วพอดีเขาเริ่มบ่
ช่วงเฮาไปน่ะพอดีเกี่ยวข้าวเละ
ปีจั่งใดมึงก็ไปบ่
เฮาไปปียังไง เฮาไปยังก็ไปปี
ปอกกระเทียมปอกอีหยังไว้พี่น้อง
ไปไทยแล้วก็ประวัติบ่ดี ก็เลยกลับบ้านกะทันหัน อยู่บ่ได้เด้ ก็อีหลีบ่อนเฮาอยู่มันบ่ม่วนเลย อยู่ไทย บ่คือบ่อนเฮาไปตัด
เดี๋ยวอันนี้แหละก็ใช้ เด็กๆ ออกไปซื้อข้าวปุ้น
ฉายาบ้านท่าจอมหาเรื่อง ว่าถึงเขาบ่ได้เด้ แต่เขาเห็นคลิป ฉายาบ้านท่า คอมันบ่ได้ออกเด้อว่าซั่น
อ๋อ ปอดเปิดมันน่ะก็เอาออกทางหลังมันน่ะ แซะๆ เป็นชิ้นไผชิ้นมัน มันจั่งอันนั้นเปื่อยเร็ว
คันคนมักกินพร้อมนี่ ลูกพี่อยู่ โอ้ย ส่ำกิน
เว้าเลยเด้อพี่
เขาย่านแต่มันอันนั้น ย่านแต่เขาบ่ ตัดขานี้เลยเหรอ
เขาบ่ตัดเขาสิเฮ็ดหยัง เขาเอารถตัดเอาบ่
รถตัดเลย ทั้งรถทั้งคนเลยตัด
กินคู่มื้อก็ได้พี่น้องเอ้ย เมนูข้าวปุ้นนี่ กินยามใดก็แซ่บ
เปิดฮ้านซะ
มันบ่มีคนมากินติสู เฮ็ดขายตอนนั้นได้ขายสองชุดสู ต่อหัว
ข้าวปุ้นนะ
ได้ขาย 40 บาท อย่าเลย คันว่าพื้นกับข้าวนี่ เออ ได้ขาย ป้าเทนมึงเฮ็ดขายนะทิว ผัดกะเพรา กะเพรา ลาบเลิบ ได้ขายช่วงน่ะ บัดป้าเทนเพิ่นเมือไทยบัด
เฮ็ดเฮิง
พวกผัดกะเพรานี่เด้
เฮ็ดเฮิง
มื้อ 40-50 กล่องก็ได้ขาย
เฮ็ดใส่กล่องนี้
ใส่จานก็ได้ ไผอยากกินอยู่ฮ้านนี่ก็กินได้ บาดนี้ป้าเทนละเมือ ลูกค้ามาถาม แม่ค้าไปไทย <laughs> ลูกค้ามาถามแล้ว แม่ค้าไปไทย เขาจนบ่มาถาม ก็ได้ขายอยู่เนาะ แล้วก็ FC เพิ่นซื้อไปให้ผู้นั้นผู้นี้ แจกผู้นั้นผู้นี้เนาะ แล้วก็
มาถามหาแม่ค้า แม่ค้าบ่อยู่เนาะ
ก็คนลูกค้าน่ะก็มาถามหลายเด้ จักบ้านใดบ้านหยา มีตำบ่ บ่ได้ขายตำ ขายแต่ลาบ
ถามแต่แนวแปลกๆ บ่ ขายผัก บ่ได้ขายตำ
กะเพรา ไข่ดาวบ่นี่ ได้ขาย
บางทีมันเฮ็ดกินแซ่บซ้ำเนาะบาดนี้ ยังติดใจเขาไปนะ
ซุมเพิ่นเมือบาดนี้ ย่านบ่ถืกใจลูกค้าเลย เลยหยุดไป ของมันบ่ค่อยมีเนาะ แถวบ้านเฮาเนี่ย
แถวบ้านเฮามันบ่
พวกผัดกะเพราเด้ พวกลาบ ผักลาบนี่บ่ได้มีเด้
ต้องเปิดแบบเป็นร้านอาหารไปเลย
คันพวกปิ้งไก่น่ะมีอยู่ แบบร้านก๋วยเตี๋ยวๆ
ปิ้งไก่มันแพง
แบบร้านก๋วยเตี๋ยวน่ะมีอยู่
ก๋วยเตี๋ยวบางฮ้านก็บ่แซ่บซ้ำ
บางฮ้านก็ตาม
ฮ้านเฮาไปกินน่ะ โอ้ คักอยู่ เฮาไปมื้อใดลุบมื้อนั้นโลด ลุบน้ำตาล
ก็สิขึ้นคูณแหละ เอ้า มันผัดอยู่ไกลหมู่เนาะ คันแม่นอยู่ใกล้หมู่ก็สิได้ขายอยู่ อันนี้อยู่พี้ โฮงเฮียนก็ผัดมีแต่เด็กน้อยเนาะ ขายของก็มื้อละเล็กละน้อย ลูกชายนอน อันนี้ลูกสาว ว่าสิมานอนนำน้องมื้อนี้พี่น้อง